คนสิตก
สวัสดีครับผมวันนี้ช่องมาแว่ราศีวันนี้ผมครับผมนี่ บรรยากาศลมไม่ดีครับผม ลมบนโขนแห้งมือนี่บ้าวขานะครับผม บ้าวสองห้องเมตร90เขาเห็ดไปขาลงในป่าหุ่นใกล้ๆหุ่นครับ เขาจะไปเอาครับผมนี่สวัสดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เออ ลมแห้งผมขึ้นไม่แบบ มันลมแห้งลมของบนโขนแห้งผมแบบดึงเสือกแบบดังอิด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 มือผมออกหอนเลย มือออกหอนแล้วมันก็ดังอีอีอีไปครับ ลงมายังใกล้พุ่นมึง นั่นนาทีบ่เห็นดอกเดี๋ยวผมพาไปเมืองไกลๆครับผมนี่มี เบาเกือบ10ลำทั้งมันก้อยครับตำบลดูอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษ ปวดฝ่าครับตอนนี้ไปเรียน
ฝ่าแห้งครับ
น้ำสิเฮียน้ำสิเฮีย
จุกด้วยครับ
นี่ครับเขาจะตัดต้นพุ่นครับ ตัดต้นคิวไว้พุ่นแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีอีกเทื่อครับผมนี่ครับ เมื่อผ่านมาวันเท่านี้แหละ อุ้ยบอกทางผมก้อยหลายแห่งครับแต่ตอนนี้เห็นบ่ทันเห็นครับมึงบ่อยู่ห้องก่อน <coughs> นี่ละผมเห็นมันลงมาแถวนี้ข้างหลังนี่แหละนี่หลังตรงนี้แหละ ข้างล่างครับ ทีมงานครับผม นี่นะมันลงนั่งทางข้างหลังนี่นะเห็นไหมแม็กเห็นไหมแม็ก อยากไปหาบางโต๊ะ <coughs> ขออนุญาตหาบ่าวด้วยครับเด้อ ขออนุญาตก่อน สวัสดีขออนุญาตมือก่อน ขออนุญาตก่อน รุ่นเท่านี้แหละครับผม
น้ำ เขามาขอทางผูก ของแซ่หนึ่งหน่อยครับพี่ มา
อย่าฟังว่านี่ก่อน มาลงมาแถวนี้มาแม็ก มาเฮ้ย ตกใส่น้อว่าข่อย ว่าใครนะครับผม เดี๋ยวตัดตอนเขาให้เห็นว่าครับผม เห็นเสือกเหรอ ไหนอยู่ทั้งตัวไหมตัวนี้ครับ ไปเป็นต่อกันไหมครับผมตามไปเลย โอ้ยเสือกขาดไปหมดหนึ่ง มีต่ออีกว่าเสือก
พูดพูด พูด
มีต่ออีกอยู่บ่
พูดพูด
ข้างไหน
เห็นอยู่พูด แก้ไหนพูด
อุ้ยไอ้เนี่ยเสือกมัน
มึงเสือกไปต่อยอีกวะ
นั่นเขาย่างกันปะนี่ห้าย่างไปหูนี่มะ
เสือก
นี่ไอ้ห้องหูนี่เขาไม่ได้อยู่นี่ไหม ไหนว่าหูนี่ นี่
ยังก็ไม่เลย
โอ้ยขาด เออว่าตอนนี้เขามาตกมันตกเลือก
กูหมวนบักลาย
ยังไง ยังน้ำหนาเลยอย่าให้มันระวังไม่ดีเด้อ
มันได้เสีย
ไปเข้าไป <coughs> หาบากันต่อ โอ้
ผู้ใหญ่มากภาษาทาง
มันอันนี้เมียลมมันแห้งมันก็ทรายๆไป เรามันนี่ไม่มีเสียงมองที่มันขาดอยู่แล้วไหมหน่อยๆมันก็ขาดเอาเลย ผมหัวลง ตอนนี้ก็เห็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม <coughs> นี่ล่ะ มาไกลแหง น้ำหมาเบา ใส่เนาะ แม่อุ้มนะ อุ้มเลยนะ ขี้ข้อ <laughs> อุ้มนี่ก็ได้ ไป ตอนตัดไปตอนเจอบาวคุม
ผู้ใดแพ้หรอ
นี่เขาก็เห็นบาวครับผม อุ้ยตกพื้นพอดีเลยไอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นเสียงมัน นั่นย้อนในพื้นน่ะ เห็นแล้วเห็นบาวเราไปเอา <laughs> อุ้ยต่อไปอีก ต่อไปอีกกูนี่อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ เสียงมัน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 ม่วนเลย เห็นแล้วครับผม ตกในป่าอยู่ค่ะห้าบางอย่างไกลนึง นี่จะหาเห็น นี่เลยเราหาเห็น เดี๋ยว มันไกลก่อน มีไกลปะ แม็กรอน้องในแม็ก แม็ก อุ้มน้องมาเนี่ย เห็นอยู่เห็นอยู่นี่นี่นี่ ตกตรงใกล้ผมหางหมด อย่าฝ่าดึงอย่าฝ่าดึงแกะเสือก่อน นี่ครับผม เท่าไหร่ล่ะ อุ้ยนี่ตัวเห็น คุณ เสือกมีแต่ทางเขาคุณ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเด้อครับนี่ มาขออยากกัดเสือกก่อนผมหางมวน หางกันมวนครับผมเบิ้ง ไอ้เนี่ย อู้ยตื่นแห้งเนาะหันมา ผมหันมานี่ดิ
แล้วห้าไก่บอกป้อนแป้วรถมอไซค์มา
เนี่ยครับผม
นี่ครับ
เบิ้งหางมันมวนกันเบิดเลย
หางพันกัน
นี่ได้หางเห็นครับผม เอามานี่เอามานี่
แม่จอยเขารอบอกป้อนอยู่นี่เอาบาวรถรออยู่นี่
ลม ของบนมันแห้งแล้ว ลมของบนมันแห้งอ่ะแล้วมันก็อันนั้นครับผม มาอย่างมา
บ่แก่เสือกว่ะ
ลมของบนมันแห้งแล้วแกเลี้ยวกัดเหรอ ลมของบนมันแห้งแล้วมันก็ทรายไหม ทรายปุ๊บปั๊บปั๊บไม่มีหอยขาดแล้วมันก็ขาดเลยครับเป็นหมวนหนึ่งเลย
ตัว ก่อนอุ้มมันถึงคอคุณ อีป้าก็ได้
ขออนุญาตอันนี้ก็ครับผมแป๊บเดียวครับจะ มาถ่ายโชว์ไหมครับผม ต้นนี้เขาก็ได้เห็นบาวไปเป็นทีเรียบร้อยครับผม ห้ากับมวนเสือครับผม เสือไม่ไหม้ได้นี่ รุดมาม้วนเครื่องคุณอยู่หันม้วนอีกประมาณม้วน ก็กลัวเพราะในม้วนครับผม ฮะ ขอขอบคุณไอ้ไส้ครับผม ไอ้เข้าบ้านครับผมคุณนั่งไงคุณ แล้วเขาไปหาซอยครับผม ยางมานั่งปุ่นครับ ทะลุผุนปลาอยู่ปลาอยู่ขาพี่ครับม้วนเสือก นี่น้องแม่ครับผม
งัวยางตาม
<laughs> ผมไปหนังตัวไปเอารถญี่ปุ่นครับผมเบิ่งยังแรงไม่ใส่ผมครับ อย่างเมื่อมันน้อยคุณแจจะเสียเด้อ
มึงก็บอกมึงก็บอกเปิดเลย
<laughs> ครับผม <laughs> โอ้ยผมเป็นยางของเงินแล้วบ่เอาบุญดิ ให้แวะรถจะซื้อบุญยันง่วงผมง่วงอายแล้วนะครับแต่ผมขยันงานผมประกาศยังไปเอาท้าย
อย่างอีก
ท้ายละ เอ้ย ฮะ ม้วนเสือกครับผมเอ้า ม้วนเสือกไปเรื่อยๆ เบิ้งบรรยากาศลมข้างล่างโคตรแห้งบรรยากาศแห้งฝนตกครึมๆข้างล่างแห้งข้างเทิงโคตรแห้ง <coughs> ว่าแม่กับที่พ่อเห็นเฮเสือเขาขาดครับผม ขึ้นดีอยู่ครับผมแต่ว่ามันอะไรแม่มัน ทรายขึ้นไปแล้วมันก็ทรายแบบนี้ แต่มันมีเสือกหมองที่มัน ว่าเลยทำไม่มีเสือกหมองที่มันหมองที่มันขาดอยู่แล้วผม เสือกหมองมันขาดอยู่แล้ววันนี้มันก็ <coughs> ก็ยังว่าเนาะลมข้างบนมันแห้งลมข้างใต้มันก็แห้งอยู่ข้างบนแห้งโคตรแห้งเลย ผมจับยงสีละทอ หมุนไปอีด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 ทั้งลมข้างล่างสีแรงลมส่วนกลางมันบ่แรง แล้วห้องโคตรห้องบนเนี่ยโคตรแรงเลย ส่วนกลางมันถือคอยๆมันก็ดึงขึ้นกับปล่อยธรรมดา คอยไปหอตีลมบนบ่นี่ ดังอีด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 อยู่ ดังทีแบบดังอีดอีดมือผมหอนออกหอนเนี่ย <coughs> มันก่อนผมจำสิล่ะเสือกตึงแห้งครับผม จึงมาจึงมาไม่มีหมองเสือกขาดเป็นเศษหนึ่งหนึ่งในสามแบบ นั่นละ เหมือนที่นี่ มันก็เอาหนึ่งไหม มันก็เลย ท้าไปแม่ก็ขาดปุ๊บ อย่างเงี้ยลอยมาเลย <coughs> มึงนายมึงลอยมาปุ๊บเสือกมันรู้มาเป็นหมวนหมวนเลย มึงเดี๋ยว เสือกกับหางหมวนใส่กันเลย <coughs> มายางต่อยางเลยรอของโต เขาไม่หาหมองนั่งกันครับผม จนได้ทางเขามอง ต้นตั้งแต่ทางเขามองไม่มีสารมองเฮาไหวตอนต้นคลิปนะผม <coughs> เรียกว่าหอดปลายุค่ามองหัน ปลายุค่ามองหันครับผม จังหวะนี้ตากล่องถือทั้งกล่องถือทั้งอันนี้ ถือทั้งเบา มันนี้เข้ามาจะคนซีคนนะครับผมตอนซีมาเลย อ้าวน้องโตช้าเลยผมผุดโตอยู่ต้นตาลนะผม ทำนี่ ว่าน้ำผุ่นอะปล่อย7-8ลำแต่ว่าบ่หูว่ามัน <coughs> อยู่นี่มันบ่เห็นกับผม เดี๋ยวพาไปหาหมองเที่ยวไปหาหมองที่มันเห็นผม หมออยากไปเลยก่อนตอนนี้อย่าบอกเด้อเดี๋ยวบังถึงนะเด้อ
ไปเลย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 
เอาไว้บอก
ไปเลยไปเลยไปเลย
เสื่องประมาณม้วนกลัวผม น้องโตตอนนี้พอน้ำรถมากผม ก็หาทางอยู่ขึ้นอยู่ตอนนี้กันทั้งงวยกันทั้งกล้วย ตัดไปต้นทีน้องโตมากครับผมไปเลย เนี่ยผมเสียงหมวนหนึ่งใหม่ๆเลย <coughs> เสียงเก่าเสียงไง จะขาดในห้องเดียว มาผมไฟตัดไปต้นที่มันเห็นหมองขาดผมตัดเลย นี่ผมนี่มองขาดเนี่ย ที่แรกมันขาดเส้นนี้เส้นเดียวผมวันนี้มันแห้งกันบ่ หมุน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 ไปมันเกิดความร้อนมันก็เลยขาด สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ